อุ้ยมึงมาเมินตาบ่นี่ต้นไม้บักใหญ่นึงแหม
โอ้ยเนาะ เออมึงบ่เห็นบ่กกใหม่เลยแหม
ตัวนี้หานิ้วได้นี่
หานิ้วบ่ายยังสามนิ้วเด้นั่น
สามนิ้วว่ะ
โอ
โอ้มามาแม่
้ กันย
เนี่ยล่ะแม่
ฮะ
เจ้าสิไปไสเจ้าคือตั้งท่านึงงักกึกกักอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยนางกูอยากออกไปหน้า
เจ้าเอาไปหน้าจังไหนเจ้าเจ็บขาอยู่
โอ้ยกูก็อยากไปเบิ่งทานกูว่ามันมันหรูอยู่บ่แม่บักอันนี้ก็ข้าตายแต่กินเหล้าบ่ออกไปจ้าเถื่อกูก็งืดคือการไปเผาไว้เฮ็ดอีหยัง
เอ้าเจ้าคือบ่ให้มันออกไปผู้เดียวมัน
ฮะ เอ้า กูก็อยากเห็นนี่แม่กูว่ามันเมาเหล้ากูว่ามันสิเฮ็ดบ่เป็นมึงฮู้อยู่บ่
ขนาดไกลนี่ล่ะขอใจมันพาเจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ห่วย มันแม่นอยู่บ่น่ะนาง อัน กูย่านมันพากูล้มแม่นาง
เฮ็ดจั่งไดคั่นน่ะ
โอ้ยกูอยากให้มันสุกรถให้กูขี่ไปน่ะนะแม่
ซุกรถให้มันขี่ให้เจ้าขี่
เออให้มันสุกพากูไปนะ
เออเออเออแล้วข้อยสิบอกมันเจ้าสิเอาหยังแหน่จะไปเมียนเอาของเจ้าติล่ะ
แล้วกูสิเอาอีหยังเอียนนี่
เออเออข้อยสิบอกมันดอก โอ้จะอิหยังกันแม่เฒ่ากับลูกเขย
เอ้ย เอ้ย
มาแต่ไสอีบ่อันนี้ก็ได้อู้บ่ได้เวียกได้งานอีหลีเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อีแม่เลาว่าเลาอยากออกไปนาเนี่ยพาเลาออกไปนาแหน่
ว่าจะไหน จะสิออกไปหยังข่อยไปมาว่าหันนี่
เลาสิไปเบิ่งถ่านเลาเลาเจ็บขาเลาว่าให้เจ้าซุกรถพาเลาออกไปแหน่
ไปเดี๋ยวนี้
เออคันสิขี่มอเตอร์ไซค์เลาก็ย้านจะพาเลาล้มเลาว่าจะเมาเหล้านี่
โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์บ่ได้มอเตอร์ไซค์ก็มี
เลาย้านเลาเจ้าพาเลาล้มเลาแฮ่งจะเจ็บขาอยู่ซุกรถให้เลาขี่แหน่ไปไปยู้รถให้เลาขี่แหน่ไป
อะโอ้ยเนาะ
ไปไปไปอย่าว่าอะโขยไปไปแม่เฒ่าว่าก็ไปเร็วๆลูกเขยนั่น
เออเออเออ โอ้ย ไปกัน
เออ โอ้ยหลอดบ่เนาะ คือบ่เนาะบาดนี้โอ้ย
โอ้ย
พร้อมแล้วไหมไง
มันจะผูกคือๆไปนำกัน
เออมึงอันสุกดีๆเด้อมึงสิดีๆเด้อ
พร้อมแล้วก็พาไปไหมไง
โอ้ยค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
โอ้ยอีหยังกันล่ะโอ้ย
โอ้ยบักผากทางมึงเอ้ยกูบ่ว่าบ่เฮ้อ
ไปไหมไง
นั่น
จะได้จังอันนี้ว่ามันเจ็บกว่าเก่าหรอบ่
มึงบ่เห็นหนทางบ่โอ้กูเห็นเจ็บแข้งเจ็บขานั่ง
เออ มันเจ็บคักกว่าเก่าหรอบ่
กูบ่ไปน้ำหัวมันดอกบักผากอันนี้จังไดจังเป็นจังสี่ อุ้ยมึงมาเมินตาบ่นี่ต้นไม้บักใหญ่นึงแหม
โอ้ยเนาะ เออมึงบ่เห็นบ่กกใหม่เลยแหม
ตัวนี้หานิ้วได้นี่
หานิ้วบ่ายยังสามนิ้วเด้นั่น
สามนิ้วว่ะ
โอ
โอ้มามาแม่บ่ต้องไปหัวมันดอก
้ กะย้อนกะย้อนโอ้ ยจังไดจังเป็นจังสี่คันกูบ่พาคันกูสิถีบักผากนี่อยู่แม่นางแม่ห่วย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยก็เลยสิพากันไปเจ็บกว่าเก่า
ว่าบ่ไปแล้วก็แล้วได้เดียวนี่ มึงว่าบ่
เออ
ว่าบ่ไปแล้วก็แล้วเพราะกูบ่ได้เจ็บขาตืมแหมโอ้ยจะเป็นกูเบื่อบักห่านี่ต้นหมากยื่นโจโคอยู่กับหูจักไปสุกต่ำมันเว้ย
มันเป็นตาซังเนาะ